หมอครอบครัว Family Medicine ขอแทนคุณแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ แม้เส้นทางอาจต้องเจอกับความกันดารแสนไกล เหนื่อยเพียงใดก็ไม่ท้อขอเธอหายดี เมื่อความทุกข์เข้ามาสู่กายและหัวใจ ขอเพียงจำเอาไว้จะไปเพื่อดูแลทุกเวลาหมอครอบครัวคำสามคำย้ำเตือนใจให้รู้ว่าสิ่งที่มากกว่ารักษาคือเข้าใจ ไม่ว่าเธออยู่ไหนเป็นใครไม่สำคัญ ไม่มีวันที่ฉันทอดทิ้งให้เธอนั้นต้องทุกข์ทนหมอครอบครัวขอเผชิญและก้าวเดินพร้อมทุกคน ความป่วยใดจะผ่านพ้นเพียงเราช่วยกัน แม้ว่าใครอาจไม่เห็นงานของเรา จงอย่าเศร้า เพียงแค่เรามั่นใจ หมอครอบครัว Family Medicine ขอแทนคุณแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ แม้เส้นทาง
ครับ ผมนายเกษมมอนตานายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยชันนะครับ ก็มีเรื่องจะมานำเสนอนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการดูแลผู้ป่วยติดเตียง เนื่องจากองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยชันนะครับ กับ โรงพยาบาลส่งส่งเสริมสุขภาพห้วยชันสองนะครับ ก็ได้ให้ความร่วมมือเกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยติดเตียง ไม่ว่าจะเป็นด้านงบประมาณหรือว่าด้านบุคลากรนะครับ เพราะว่า ในบริบทของในตำบลห้วยชันเนี่ยก็มีผู้ป่วยติดเตียงหลายรายนะครับ ที่ไม่มีผู้ดูแล เนื่องจากว่าสถานะทางครอบครัวนะครับ มีปัญหามียากจนก็คือ ผู้ที่จะดูแลผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยจะต้องไปรับจ้างทำงานอื่นนะครับ เพื่อจะได้ไปหาเงินมานะครับ ก็นับว่าการทำโครงการเกี่ยวกับเรื่องการดูแลผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยเป็นโครงการที่ดีที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพห้วยชันสองเนี่ยได้ทำโครงการนี้มาก็รู้สึกว่าทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับความสุขนะครับ ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงนะครับ ฉะนั้นก็เป็นโครงการที่ ดีเป็นอย่างยิ่งนะครับน่าสนับสนุนและก็ควรดำเนินการต่อไปครับผม
ในส่วนของรพสตห้วยชันสองนะครับในการดำเนินงาน ทีมหมอครอบครัวเดิมนั้นก็คือเรา ดำเนินการโดยการจัดทีมนะครับหมอครอบครัวซึ่งประกอบไปด้วย ทางอบตนะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่รพสตประธานอสมแต่ละหมู่บ้านนะครับรวมถึง caregiver หรือผู้ดูแลผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุติดเตียงระยะยาวนะครับเราก็จัดการอบรมนะครับทีมของเรานะครับแล้วเพื่อพัฒนาศักยภาพนะครับในการ ออกไปเยี่ยมไปดูแลสุขภาพไปส่งเสริมสุขภาพให้กับ ผู้ป่วยติดเตียงเหล่านี้นะครับพร้อมกับแนะนำญาตินะครับ
เราได้ออกเยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดเตียง พบประสบปัญหาผู้ป่วยติดเตียงโดยมี แขนขาติดและก็แขนขาอ่อนแรงโดยการที่เรา ให้ ให้ทำกายภาพให้ผู้ป่วยและก็ให้คำแนะนำญาติเกี่ยวกับ แขนขาอ่อนแรงและแผลกดทับแล้วก็สอบถามผู้ญาติผู้ป่วยว่าระบบขับถ่ายของผู้ป่วยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ ผลตอบรับ การกลับมามีความรู้สึก ที่ได้เข้าไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงมีความรู้สึกภาคภูมิใจที่เราได้เข้าไปดูแลผู้ป่วย แล้วก็ มีการตอบรับจากญาติผู้ป่วยอย่างดี